เสียมันก็แทนที่มันก็มีตาเท่ามันจะไหนล่ะมันจะไหนนะร้ไวเอาเราปล่าอีกทีเขาที่แต่งตัวแบบนี้ดูดีกว่านั่นอ่ะแต่งตัวเป็นแฟนตาซี่เลยอ่ะใครวะเข่งอ๋อเข่งไม่ใช่เข่งเข่งหวย ไม่ตเไม่เจะให้กูสู้โสมใไนีอนารเนีไม่หรือเอนี้้กูว่าลากเรื่องนี้เถอะนอนฟมดกับชุดมดเลยาไมด้คซื้อชุดเท่าไหร่สนี่อันนี้ไม่ได้ซื้อไปโยจากรนร์เข่าลอซ์ซื้อทุกสอันสี่โอนแล้วมีโดดิโไงโนโดดิ ไม่ร <Hoy S 2> ู้ไม่แต่บ้านหลังคนฉลดของกลางนี้ของกลางตอนนี้ที่ห้องนั่งสติถ้ามองตไปนี่คนสมัเด็กเน่ยคุณพูดอะไรอย <ute> hey, <speaking> ู่ะนี่ว่าอะไรนาดนั้นไม่

เป็นมูนเรื่องเม็กเนตกเพื่ออะไรเปนรูนที่ตบ นหน้าขอบคุณพ่อเดินหล่อให้พ่อมีเงินนมยาวจะแตกวาง้กระดูดทั้งทั้งร้อยห่งเน่มันร้อยหนึ่งมันแขงโคไปเวยเอเข้าไปอ่ะนนะเขาจะถ่ายรูป